ด่ามา ไปไป
จวดครับบัวเดิมพัน ผมชาแนลครับ เดิมพันกับ สร้างท้องกับทหาร ยิงไก่ครับบางนี่
เอาเอานี่เออ
ความไก่กับบางโลนึงนะครับบางนี่
ใส่ไฟอ่ะ ดีดี
ห้าร้อยเมตรโลนึง
ว่าไปได้นะเออใส่นี่ละ
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วปะ อู้หาทุ่มแล้ว
อ่าทุ่มหนึ่งก็โดนนอนตัว
เวลาหาทุ่มแล้วครับตอนนี้ ครับ แข่งครับเดิมพันเหล่าขาว ก็ขยันดอกครับโอ้บังไฟแตกครับ สู่เพื่อเก้าพี่
บ่ายตัวเลย
ไฟแตกสู่ครับผม เดี๋ยวนักสู่อยู่แล้ว โอมเสนียครับเคลื่อนไหวแล้วบุญบังไฟ เออโอ้หนาหมอก่อนหนาหมอก่อน จูดจูดบังไฟครับผมเวลาหาทุ่มครับช่วงนี้ ตอนนี้เวลาหาทุ่มครับฝนฝนกระตก สู่ก็แข่งบังไฟ ครับบังไฟหนารถ สามสหายครับวันนี้สู้กันเรา เดิมพันเราครับ ฝนกับฝน เวลาหาทุ่มครับ มาแข่งบังไฟ ใส่ไฟหมอจูดแล้วครับผม โอ้ฝนกระตกน้ำท่วมมั้ง เอาครับเจอกันอยู่ห้านบังไฟครับผม จวดคือเอาล่ะ บังไฟผู้พันมันครับ
อ้อนเจ้าพอ
ขี่กี่เดือนน้ำ ใส่เดียนน้ำครับมัน บัง โอ้คือล้นกันดิ
ยีเดียนน้ำไหม
เห็นเขาเด้อ
ไปเลย
มาเบิ่งกันมาเบิ่งกัน
เออเออ
ครับใส่เดียนน้ำโอ้
เป่าเป่าว่าสูบเป่ามา
นี่ครับบังไฟสูตรบ่ล่างครับสูตรนี่ ไทยมาใกล้ๆเลย
โดนหั่นก็ว่าดีแล้วนี่ สู้หั่นใส่ได้
นั่นติดทั่วมือไหม
ใจกว้างคือตรงเด้
ฝนฝนก็แห้งบ่ฝนครับ มาจุดอีกหลังมาจุดอีก
เป่าเนี่ยเป่าเนี่ย
มาจูดมาจูดเลยมาเป็นยัง
ใส่เปียก
เออ จิเปียกก่อน นี่เขาแล้ว อ๋อตีแล้วครับนี่ โอ้โห สามไม้สามไม้สองให้ครับสองให้โอ้ฝนตกเองอ่าครับผมจะเนี่ยหมอครับช้างท้องครับวันนี้ ยูทูบเขาเคลื่อนไหวแล้วครับ เห็นแล้วครับสร้างบังไฟที่ โอ้ฟังหัวลำเลย โอ้ติดลิขสิทธิ์ด้วย ติดลิขสิทธิ์ด้วยโอ้ มา วันนี้ก็ครับ สร้างไฟ ส่วนทหาร จวดเพิ่งก่อนตัวนี้ ไฟสอด ไฟตอดเด้อทั้งหลัง
มีชิโร่
เด็ดเด็ดลงก็เลย
เอามีกระต่ายที่ใส่
มีกระจายอยู่นั่นละ ใช่โอ้พี่ ฟังดีทีมงาน แข่งกัน ครับของของโอม ชาแนลครับ
โอ้
โอ้
โอ้ยเอา
โอ้
บ่เข้าบ่เข้าบ่เข้ามี
เดี๋ยว
มีของ
เพิ่นมีของอะไรกี่อย่าง
โอ้ย
เพิ่นมีของอะไรอยู่ทางหลังเพิ่นเหรอ
ในเสาไปห่าง เดี๋ยวติดได้อยู่
บ่เข้าบ่เข้าว่ะ
โอ้ยสมบัติไปเอาเก่าสมบัติไปเอาหาแถวมาอยู่
อุตส่าห์อยู่ดีมีอยู่นี่
มันยุ่งกัดบ่เอา
เอา
นี่ครับศิษย์อาจารย์ต้อมทั้งสองครับอันนี้
โอ้ย
อันนี้ศิษย์อาจารย์ต้อม ของผมนี่ศิษย์ อาจารย์แจ้ครับ
โอ้
ศิษย์นั่น ครูบาไก่ของผม
โอ้
โอ้
พระบิดา พระบิดา พระบิดาครับ
เออพี่เด้อ
ไม่ได้
นี่ครับบุญของไฟ
ใหญ่ไปแล้วใหญ่ไปอันนี้ก็ เลยแล้ว
นี่ครับหมัก
พระบิดา
หมักเก้าล้านครับตัวนี้ตีเก้าล้าน
มันไปเลี้ยงครับตัวเอง
ตีเก้าล้าน
มันรอเต็มเบิก
นี่ครับโบเกี่ยวนะครับ ตัวนี้
ตีก็ลั่นไปเลย
ที่ เคยชนะไฟแรก หาที่ครับน็อก
เออ เหยียบ
ไก่เขาไก่เขาป่วย
เหยียบตายกันเลยไก่คุณบอกว่ากระดาษไก่ยังบอกเหยียบตาย
นะครับ
เอาชนะเขายก
ก็ได้
ยกซี ยกซียัง
ครับสร้าง
ไก่ตัวน้อยยังออก
อย่าบลอดดิ
บ่ต้องเฮ็ดให้นั่นนี่
เหยียบรอดเลย
นี่
บอยเห็นไปมันแล้วงานนี่บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
น้ำกัน เฮ็ดน้ำกันเนี่ย
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
ไม่ใช่เราใส่ดังด้วย
นี่ครับวิธีเฮ็ด
เอาไม่ใช่เด็กกูจะสูงได้เนาะดังโอ้ย เอายัดลงเนาะ
ครับแท่นมาตรฐานแท่นตัวนี้ ออกแบบจากวิศวะ วิศวะไฟฟ้า ฝนตกลิ้นนะครับ เจอในทุกค่ายครับใน จังหวัดกาฬสินธุ์
โอ้ยรับจังหวะได้ตัวนี้
ยิงไก่ก็
ถ่ายสูถ่ายสูเลย
แบบ ยโสธรถ้ามีก็เจอได้ครับ ยิงไก่ครับ ทอสี่หนครับนี่ครับ สามบังไฟ นี่ครับ บางนี่ก็บ่ไกลแล้วครับ บางโลนี่แหละครับ เกี่ยวเดี๋ยว วิธีเฮ็ดก้นมัน
โอ้งาม
เกี่ยวนะครับ
ตักลำบอก
ทาง ทีครับคนครับ ทางไงเพื่อน
ว่าผมเก่งแล้ววัน
ทหารครับมาไฟทหารนะครับ
ผมลุกครับ
มาเด้อซุมอยู่ไข่ทหารเลย ทหารผู้นี้รักนี่มา ไปมาด้านหลังนี้ก็รักมา
ส่งตัวอีจ่ายมาด้วยไง
ทหารเห็นคลิปนี้แล้วด่วน นี่ครับผมผม มาเห็นเห็นหมากไหมที่บ่พับก้นก็ได้นี่จุด ผมมันตายตัวแล้ว อู้หนึ่งนาทีตอนนี้ ไปทหารครับ
เดี๋ยวก่อน
พุ่นโอ้สมุดเดี๋ยวพุ่น ผมอยากจะวิศวะครับ เฮ็ดนี่นั่นเฮ็ด
สมมุตินะ
เฮ็ดเบิดหลายอยู่นะครับ เหล็กนี่เป็นเหล็ก เหล็กผสมเหล็กกล้าครับอันขามัน กิโลละ เท่าไหร่วะ
โอ้ยมามา
โลสิบขีด
โลแพงครับโล เหล็กดีครับ เบิ่งตอนจุดครับเบิ่งตอนจุด ฝากถึง สร้างเบียร์น้องสะพังครับ
บุ้ย
นี่ เจอกันเลยนี่
สร้างเบียร์สร้างหุ้นบ่
สร้างเบียร์มาเจอได้
เจอทางวุ้นมาวัน
โอ้เจอสร้างหุ้น
สร้างรุ่นบริษัทบังไฟ
เจอทางวุ้นกับทางเล็ก
สร้างแรกก็ได้นี่ครับ สร้างแรก สร้างเบียร์นี่ เจอเลยเฮา มาเล่นร้ายดอก บางรับ สองสามพันนี่ละ
นี่
ไปบัญชีเลย
เออ
เห็นไหม
นี่
ใช่
มันนี่ตำตายเลยจริง โอ้เงินดีๆ เฮ้ยเกี่ยวสัง เขียนลงไปทางไหนเบิ้งไว้ครับนี่ น้ำหมู่บ้านนี่แหละค่ายค่ายนี่
มันได้ถูเลยเนาะ
นี่ เอา จวดคือเก่าละ ชีวิตทันแท้ นี่ครับของผมบังไฟแตก สูงก็ละ เดิมพันครับหลอกเขากว่าน้อยกว่านึง
ของเขาผมมีซื้อ เดี๋ยวพันไก่ให้กูอยู่ดิ
น้อยน้อยกว่ามูครับแต่ว่าสู้คือเก่าเบิ่ง บังยาวเหรอ
เดี๋ยวพันไก่ให้สุกเยอะ
ผมบอกเหรอ
แค่นี้ต้ม
บ้า
ผมว่าเดี๋ยวฝนตกเลย
โอ้โหเมียแหละสิ
ไก่เพียง
โอ้แม่
นี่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  ของผมชาแนลครับบางนี่
เมื่อไปตีผมดูไฟ
ใช่
ไก่คุณ
บ่มีคนเปิดเขาเปิดบ้าน
มีเปิด
นี่ครับ
ปลาไหลเหนียวมาทางตัวอย่าเปิดเลย
เมืองฮูครับฮูสวย
เปิดสู้ไฟ
รอติดตามครับผมนี่คู่แข่ง สามหาง
พร้อมแล้ว
น้ำมือวันนี่นะครับตัวนี้บังไฟแตกสู่คือเก่า พวกนี้ครับ โอ้คนระเบิดเลย แต่ว่าสู่คือเก่าครับหน่อยนิดไหนหัวใจต้องเผา ครับนี่ครับ
มามา ไปไป
จวดครับบัวเดิมพัน ผมชาแนลครับ เดิมพันกับ สร้างท้องกับทหาร ยิงไก่ครับบางนี่
เอาเอานี่เออ
ความไก่ก็ บางโลนึงนะครับบางนี่
ใส่ไฟแหละ อืม
ห้าร้อยเมตรโลนึง
เราไปได้ก็เอาเออใส่นี่แหละ
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วปะ อู้หาทุ่มแล้ว
มาพูดเหมือนกันไม่ต้องตัว
เวลาหาทุ่มนะครับตอนนี้ ครับ แข่งครับเดิมพันเหล่าขาว บ่เคยย่านดอกครับโอ้บังไฟแตกครับ สู่คือเก่าพี่
บ่ายต้นเลย
ไฟแตกสู่ครับผม เดี๋ยวนักสู้อยู่แล้ว โอมชาแนลครับเคลื่อนไหวแล้วบุญบังไฟ เออโอ้หนาหมอก่อนหนาหมอก่อน ดูดดูดบังไฟครับผมเวลาหาทุ่มครับช่วงนี้ ตอนนี้เวลาหาทุ่มครับฝนฝนกระตก สู่ก็แข่งบังไฟ ครับบังไฟหนารถ สามสหายครับวันนี้สู้กันเรา เดิมพันเราครับ ฝนกับพ่อฝน เวลาหาทุ่มครับ มาแข่งบังไฟ ใส่เฟรมหอจูดแล้วครับผม โอ้ฝนกระตกน้ำท่วมมือ เอาครับเจอกันอยู่ห้านบังไฟครับผม จวดคือเอาละห้านแล้วครับ กับช้างท้องอยู่ตอนนี้ ยังอีกคู่หนึ่งครับท่านมาอยู่ ครับห่านบังไฟ ไฟของเขา ที่เราฝนครับ โอ้คักเท่นี่ จริงกันโลดฮอน นี่ ห่อถุงยางดีครับผม โอ้ คนนั้นมาถึงฮัน นี่ครับเกียร์ แล้วเขาก็น้อยกว่านึงบ่มือบุญบ่ มือบุญเนอะ โอเค
ไอ้คิวเรียกไปตัวใกล้มือบุญกินแล้วเขาก็น้อยคนนึงผู้เดียวเบิด
ไปดูใกล้นั้น
เออไปตัวใกล้
แล้วเขาก็น้อยกว่านึง
โยกเด้โยกเด้โยกเด้
โอ้ เสียดีกว่าเสียดีกว่า เบิ่งนี้เทียบกันเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อกับลูกกันละปู่กับหลาน สู่ก็ครับโอมชาแนลบ้างนี่ จวดคือเก่าแล้ว
งานมาเถอะนะ
ตาสหายครับท่านมาอยู่
คุณเฮียก่อนเนาะ
การเขียนน้องมาดีบ่
งานมาเถอะคุณอย่างผมเฮีย
รอติดตามครับหอทานแล้วตอนนี้
ว้า
เขาไปเอามือบ่ ฝนเฮงแล้วบ่ดิ ห้องเพิ่น ครับพ่อกันแล้วตามบ้าง
เศร้าสลายจ้อย
อ้าว ฝนกระตกบ่ฝนครับพุ่นโอ้ยเม็ดเม็ด
ว่าคุณเนาะ
เอาวางช้างท้องที่ซ้ำใด เอาจวด เบิ่งครับเบิ่งครับเบิ่งครับ เดี๋ยวบันเอาเดี๋ยวบัน คักแท้ช้างท้องนี่ เวลาหาทุ่มครับแข่งไฟ เฮ้ย
โอ้โอ้
โอ้เขาแล้วพุ่น ติดก้นครับบางทีตายตายเขาแล้ว เฮ้ยเดาไหน
โอ้ เดี๋ยวชี้อยู่ได้มาได้บัด
โอ้ก้นแดงมันหุ่นยน ฝน ใส่ใส่ลงไฟกูเปียกให้
มาแล้วใจว่า
ฟ้าเหลือมบ่ฟ้าครับ
ไปแล้วไม่หมดเลย โอ้
บ่ทันหมดนะหินหินอยู่ท้อง
หมดแล้วหมดแล้ว นะอยู่ดี มามาบ้างมามาคุณคุณที่ตรงนี้
โอ้ หมดจำ อ๋อครับอันนี้
ไปหาเนาะ
โอมชาแนลครับ หัน ใส่เดียนไปแล้ว นี่โอมชาแนลบ้างนี่ โอ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้ นี่ครับสูตรนี่ โอ้กล้องกับกับพ่อกล้อง ผมชาแนลครับ ผมจวด ล้นข้างครับล้นข้างว่ามีย่านส่วนนี้ ล้นข้างครับ รอดูครับบั้งไฟ นี่เป็นยังไง <laughs> ขอออกจากหันกับพ่อครับ โอ้โหเฟียด
บ่ได้ใหม่ทางจะห่างเจ้าขาด
<laughs> อย่าประมาทจวดเขาลูกพ่อจวด
นั่นเขาที่
จวดจวดลูกพ่อจวด
เวลา
มือขาดตอนยังไงครับ
ใส่เวลา เป่าเป่าเป่า
อ๋อจวดจวดมานี่
ฝนมาจากฝนเจ้าฝนเจ้าฝนมา
อ๋อจวด อย่าบิดคือสร้างทองนี่ เอาเข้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 า โอ้โห ห้าขวดนี่ โอ้
เอาไปอ่ะ
โอ้ยังมา เฮ้ยโอมชาแนลครับ
โอ้ยเนาะ
เป็นจันมา
โอ้ย
เก็บหางเก็บหางไอ้ต้อง
หมกไฟ เตะครับทวงมันมาต่ำเล็กเครื่องบ่
มีเหล็กอยู่
มีตัวหามึง โอ้ย มันมีเหล็กไงนะโอ้ไฟสั่งตัวพี่จวด
โอ้หัวมีเหล็ก
ต่ำเลย พี่โอบอกว่า ต่ำเล็กนี่ค่ะตาจุลูเลยล่ะ
ลงไงลงไง
สั่งรอบเช้า ต้องยันต้องยันใจเย็น
หัวมีเหล็กอ่านนี่
มีจัดจะมาเล่น เอาเข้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 า
เขาเขาเขา
บ่เข้าฟาดทิ้งหัวกระป้า เป่าเป่า
อย่าว่าหมดอีกหรอ
มีเหล็กอ่านนี่
เป่าเป่าเป่า
เอาไป
อย่าฝ่าท้องกำลังเข่าอยู่นั่น โอ้ไปทางท้องลีลาครับสามใส่เหรอ กรรมการจับแพ้ กรรมการบ้างไหนครับกรรมการเป้าแพ้แล้วเนาะ ทางท้องเราครับ ใส่ที่ซี่ ใส่ที่ซี่ครับใส่ที่ซี่ อยู่ในบังเกอร์ อยู่ในซุ่มอ๋อใส่ที่ซี่นี่เป็นไง คือหันสูงได้ปะ <laughs> ใส่ซีนี่เป็นไง ว่าต้องยากว่าต้องยากยืนใกล้ๆเลยสูตรนี้นั่น
หมาใส่ ลูกค้าคนไป
เรียบร้อย เข้าเข้า เข้า
โอ้
เข้าไหม
โอ้
ครับตามตัว แค่มู
เป็นไงเป็นไง
ซี ซีใส่มาติด กรรมการตัดสินแล้ว อ๋อ
โอ้มากๆครับ
โอ้ฟ้าเหลืองมั้ย โอ้มองไฟผูพันมันครับ
อ้อนเจ้าพอ
ขี่กี่เดียนน้ำ ใส่เดียนน้ำครับมัน บัก โอ้คือล้นกันดี
อยู่เดียนน้ำมั้ง
เห็นเขาเด้อ
ไปเลย
มาเบิ่งกันมาเบิ่งกัน
เออเออ
ใส่เดียนน้ำโอ้ย
เป่าเป่าว่าสูบเป่ากัน
นี่ครับบังไฟสูตรบ่ล่างครับสูตรนี้ ไทยมาใกล้ๆเลย
โดนหั่นก็ว่าดีแล้วนี่ สู้หั่นใส่ได้
นั่นติดทั่วมือไหม
ใจกว้างคือตรงนี้ได้
ฝนฝนก็แห้งบ่ฝนครับ มาจุดอีกหนังมาจุดอีก
เป่าเนี่ยเป่าเนี่ย
มาจูดมาจูดเลยมันเป็นยัง
ไม่ใส่เปียก
เออ จิเปียกก่อน นี่เขาแล้ว เอาตีแล้วครับนี่ โอ้โห สามไม้สามไม้สองให้ครับสองให้โอ้ฝนตกเอง